สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีมีดพกเดินป่ามาแบ่งปันนะครับผมพร้อมซอง Kydex สวยๆเลยนะครับผมเล่มนี้ สินค้าพร้อมกล่องนะครับงานแบรนด์แท้นะครับแบรนด์นกนะครับมีดนำเข้านะครับผม พร้อมปลอก Kydex นะครับมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับผม สวยงามแน่นอนนะครับผม ตรงนี้เป็นแท่งจุดไฟนะครับอยู่ที่ปลอกนะครับผม แน่นหนานะครับ ปลอกแน่นหนานะครับไม่มีหลุดนะครับเขย่านี่ไม่มีเสียงนะครับผม แต่สามารถชักออกได้ทันทีนะครับผม นี่ สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้นะครับผม ความยาวรวม สิบจุดแปด นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับความยาวใบมีดหกนิ้วนะครับผม ใบมีด slope ทรงสวยนะครับผมเล่มนี้ ความยาวใบมีดหกนิ้วนะครับความ ความกว้างใบมีด หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับผม สันหนาห้ามิลนะครับตรงนี้เป็นหยักนะครับปลาย slope สี่มิลนะครับผม เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ ด้ามจับ จี สิบ ยึดหมุดสีดำสองตัวนะครับผมแข็งแรงสวยนะครับเซาะร่องนิ้วสวยงามนะครับเล่มนี้ขายดีนะครับผม สันท้ายเป็นทรงแหลมนะครับใช้ทุบกระจกได้นะครับสวยงามแน่นอน ยาวรวมทั้งเล่มเล่มนี้ยาวรวมทั้งเล่มสิบเอ็ดนิ้วนะครับใบมีดหกนิ้วนะครับผม ด้ามจับยาวห้านิ้ว แข็งแรงแน่นอนนะครับรับประกันนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับผมอุ้ย อะไรวะเนี่ย ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะครับผมเล่มนี้น้ำหนักเท่าไหร่แถมแท่งจุดไฟแมกนีเซียมให้ด้วยนะครับผม น้ำหนักมีดเปล่าๆสองร้อยยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับผม รวมปลอกไปด้วยก็สามร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับถ้ารวมอันนี้ไปด้วยก็ สามร้อยห้าสิบหกกรัมนะครับผมสามขีดกว่าๆน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับสันหนาแข็งแรง เดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับเล่มนี้ของดีแน่นอนนะครับ คมนี่หวานเจี๊ยบ คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยแน่นอนนะครับถ้าโอนลดให้สามสิบบาทพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทาง ไลน์ ทาง Facebook หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับสะดวกทางเฟซ สะดวกทาง ไลน์ โอ เอ มากที่สุดนะครับแอดกันมาเยอะๆนะครับถ้าไม่เล่น ไลน์ ก็โทรมานะครับผมต้องแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับแจ้งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับผม รอบต่อไปโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ slope ปาดสันนะครับได้ทรงสวยงามนะครับเล่มนี้ รุ่นนี้อัปเกรดนะครับผมสวยงามแน่นอนงานแบรนด์แท้นะครับรับประกันผมแบ่งปันให้กำไรเบาๆนะครับผม ของแท้นะครับรับประกันนะครับคมกริบนะครับผม คมหวานเจี๊ยบ ทรงทหารนะครับ นี่พอเข้า เข้าปอกเข้ารูปปุ๊บแน่นหนาไม่มีหลุดนะครับผมแต่ชักออกได้ทันทีนะครับผม ผมมีของมาไม่เยอะนะครับมีมาแค่สิบเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับ ของดีแน่นอนนะครับเล่มนี้ผมรับประกันให้นะครับผม ถ้าไม่สวยไม่คมเหมือนในคลิปวิดีโอผมคืนเงินให้สิบเท่าเลยนะครับ นี่ของดีแน่นอน ย้ำอีกครั้งนะครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม คมกริบของดีนะครับพร้อมแท่งจุดไฟนะครับพร้อมเดินป่านะครับพกพาง่ายนะครับผม แน่นหนาไม่มีหลุดนะครับไม่ต้องห่วงว่าแท่งจุดไฟจะหลุดมันมีล็อกให้นะครับ ของดีแน่นอน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจชอบเล่มนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับผมสวยแน่นอนนะครับพร้อมปลอกแข็งนะครับขนาดสิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับจะนำมีดสวยๆมีดเดินป่ามีดพกมีดพับสวยๆมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ